เมื่อคืนช่วงดึกนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ได้ออกข่าวอย่างเป็นทางการยืนยันว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะไปเล่นกับ OH ลูเว่นที่เบลเยียมเป็นเวลา 1 ปีนะครับก็ถือว่าเป็นการยุติการรอคอยแล้วก็หลายคำถามที่มีคนถามว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะเอายังไงกันแน่กับการล่าฝันที่ยุโรปนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับศุภณัฏฐ์ที่อยู่ที่เลสเตอร์นะครับในการฝึกฟุตบอลฝึกซ้อมอยู่ที่เลสเตอร์ก็จะเดินทางกลับมาเมืองไทยเพื่อที่จะทำในเรื่องของใบอนุญาตทำงานนะครับแล้วก็จะเดินทางไปที่เบลเยียมไปร่วมทีม OH ลูเว่นนะครับก็ถือว่าเป็นการตามรอยกวินธรรมสัจจนันท์ก็ได้นะครับก่อนหน้านี้กวินก็เคยไปเล่นที่เบลเยียมนะครับแต่ว่าโอกาสลงเล่นมีน้อยเราก็ต้องลุ้นว่าหลังจากนี้เนี่ยศุภณัฏฐ์ไปเล่นที่เบลเยียมแล้วจะสามารถโชว์ผลงานมีโอกาสลงเล่นมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วที่มีโอกาสที่จะได้ไปเล่นที่เบลเยียมนะครับส่วนการเล่นกับทีมชาติไทยนะครับหลังจากนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมเช็คข่าวมาเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์ว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยจะถูกเรียกกลับมาร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่ในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพหรือว่าจะไปช่วยทีมอายุไม่เกิน 23 ปีในฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่เราเป็นเจ้าภาพที่ชลบุรีนะครับเพราะว่าคิงส์คัพเองเนี่ยก็เป็นทัวร์นาเมนต์ของชุดใหญ่ U23 เนี่ยก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่จะไปโอลิมปิกนะครับถือว่ามีความสำคัญนะครับก็ 2 ทีมคุยกันอยู่ผมสอบถามมาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ทั้ง 2 ทีมกำลังพูดคุยกันอยู่ว่าจะเอายังไงในส่วนของศุภณัฏฐ์นะครับไปเล่นชุดใหญ่หรือว่าไปเล่น U23 ดีซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าทัวร์นาเมนต์สำคัญทั้งคู่แต่ว่าศุภณัฏฐ์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหลักของ U23 ได้นะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยมันยังมีเวลาอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาอายุไม่เกินก็ควรจะไปเล่นใน U23 เพื่อล่าฝันที่จะไปโอลิมปิกนะครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็อยู่ที่การพูดคุยกันนะครับว่าจะจบอย่างไรนะครับซึ่งฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพเนี่ยข่าวล่าสุดก็คือว่าในวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับเวลาบ่ายโมงตรงก็จะมีการจับสลากประกบคู่แข่งขันนะครับว่าทีมชาติไทยจะเจอใครไทยเลบานอนอิรักแล้วก็อินเดียนะครับนัดแรกเตะ 7 กันยายนแล้วก็นัดที่ 2 เตะ 10 กันยายนที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนะครับก็ต้องรอลุ้นว่าทีมชาติไทยจะเจอใครแล้วก็รอลุ้นว่าโฉมหน้าค่าตาทีมชาติไทยที่จะมีการประกาศรายชื่อออกมาจะมีใครบ้างแล้วก็ศุภณัฏฐ์จะเล่นทีมชุดไหนก็รอลุ้นรอเชียร์กันครับ